สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Vana's Quest นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเปิดทดลองเล่นอยู่บน store ไทยนะตอนนี้นะ ตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมเล่นได้เฉพาะ Android นะตอนนี้ส่วน iOS จะตามมาทีหลังนะจ๊ะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกม Harry Potter Magic Awaken และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ ในส่วนของหน้าเมนูหลักตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ห้องนะ ก็คืออันนี้จะเป็นห้องแรกนะครับ แล้วก็สลับมาก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งหน้านี้เนี่ยก็เราจะสามารถกดเข้ามาตรงนี้ได้นะ ก็คือจะเป็นการแบบว่ากดรับของรางวัลนะครับ เป็นแบบประมาณว่านับเวลานะ ไม่ว่าเราจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์เนี่ย เราก็จะสามารถกดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยก็กดรับไปได้เลยแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมก็จะได้ของมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าให้เราเข้ามาเปิดกาชาได้นะครับ ผมนี่กดเข้ามาเลย นี่มันจะมีกาชาอยู่แบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตู้ด้วยกันเนาะ ตัวเกมนี้นะครับก็ถือว่าภาพค่อนข้างสวยเลยนะ ตัวละครก็น่ารักดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเล่นก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาทำการเปิดกาชาแล้วกันสำหรับการต่อสู้นะครับ ตัวเกมนี้จะให้เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะตอนนี้เนี่ยผมจะมาอยู่ที่ด่าน2-13นะครับ ก็กดเข้ามาตรงคำว่าขึ้นขึ้นลงลงทุกวันตรงนี้นะ กดติ๊กเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะให้เราเข้าไปทำการต่อสู้ผ่านด่านนั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปต่อสู้เนี่ย เราสามารถกดเข้ามาที่ตรงรูปแบบนะ เพื่อทำการจัดทีมก่อนได้นะครับ นี่ประมาณนี้ก็เอาตัวละครมายืนนะครับ แล้วก็เราอยากจะให้มันยืนตรงจุดไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ สลับสับเปลี่ยนในส่วนของจุดยืนได้นะ หรือว่าจะมาจัดตรงนี้ก็ได้นะอาเรด่วนตรงนี้นะครับ ภาษาไทยที่มันแปลผมว่าก็ยังแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะนะก็ลองจัดดูประมาณนี้จะเอาตัวละครวางไว้ตรงไหน ผมเอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ ลองดู เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับ กดไฟเข้าไปเลย เข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นการต่อสู้แบบนี้ครับ เห็นไหมมีให้เราทำการกดเร่งความเร็วได้ด้วยนะเนี่ยกดตรงนี้ครับจะมีแบบว่า 0.5 มีคูณ 1 แล้วก็มีคูณ 2 อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่สู้เสร็จแล้วนะฮะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวไปท้าทายอีกสักด่านแล้วกันมา กดท้าทายต่อไป มาลุยอีกสักด่านหนึ่งโอเค ลุยเลยครับ นี่จัดไปเพื่อน ปั๊บโอเคเร่งไปเลยครับคูณ 2 นี่ฮะ โอเคอุ๊ย monster เริ่มจะโหดแล้วว่ะ ไหวไหมเพื่อนตัวกลางนี่ไม่น่าไหวแล้วเนี่ยดูท่าแล้ว <laughs> เรียบร้อย แต่ยังได้อยู่สวยงามครับผมนี่ผ่านด่านแล้วเห็นไหมเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นด่าน2-15แล้วนะจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองท้าทายอีกดูแล้วกันว่าไหวไหมนะมาลุยเลยด่านนี้ ไปเพื่อนอุ๊ยอันนี้เป็นบอสว่ะที่เราเจออ่ะโอ้โหยิงโคตรแรง โอ้แล้วดูเลือดมีอยู่28หลอดอ่ะไหวเหรอ ไม่น่ารอดหรอกผมว่า เฮือหนักจัด โอ้ยิงโคตรแรงเลย เรียบร้อยอู้ไม่รอด <laughs> โอเคฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต่อสู้ไม่ได้ใช่ป่ะมันก็จะแนะนำเรานะครับว่าให้เราไปทำอะไรดีบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยมันจะแนะนำหมดเลยเห็นไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมกดออกไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการแบบว่าอัปเกรดตัวละครให้มันดีแล้วก็เปิดกาชาหน่อยดีกว่าเนาะ มาดูที่ซองจดหมายก่อนแล้วกันนะนี่ซองจดหมายมีอะไรมาบ้างมีของมาแจกนะครับจัดไปกดรับเรียบร้อยนะทีนี้ก็ตรงรถอันนี้นะครับกดรับได้อีกรับไปปั๊บเรียบร้อยฮะแล้วก็มาที่กาชากันเลยแล้วกันนะจัดไปครับตัวกาชาเนี่ยมันจะมีอยู่3ตู้นะเนี่ยเห็นไหมตู้แบบนี้ครับรับสมัครทั่วไปแล้วก็มีเลือกเองแบบนี้นะครับรวมถึงนี่การรับสมัครที่เป็นมิตรอันนี้จะเป็นแบบว่าใช้แต้มเพื่อนนะครับก็จะมีอยู่2ตู้ที่เราสามารถเปิดได้นะครับผมว่าเปิดแบบว่าอันนี้เลยแล้วกันนะเนี่ยแบบเลือกเองนะครับลองดูกดเปิด10ครั้งเลยเพราะว่าเขามีแจกให้เราด้วยเห็นไหมผมมีตั้ง31 37อันมากดเปิดเลยปึ๊บไปครับ10ครั้งลองดู มาแล้วจะได้ตัวดีๆหรือเปล่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นตัวดีๆเนี่ยจะออกเป็นสีทองๆนะครับโอเค คลิกไปเลยข้าม ปั๊บโอ้โหมีแต่สีม่วงว่ะ โอ้โหเอามาอันนี้บ้าง โอเคลองดูไปครับ ข้ามไปเลยเพื่อนปั๊บ อุ้ยนี่ไงสีทอง สวยงามได้สีทองมาแจ่มนะฮะแล้วก็สลับกันอันนี้อีกสักหนึ่งครั้งนะครับลุย มาแล้วฮึบจัดไปเพื่อนกดเปิดเลยอุ้ยสีทองใหม่แล้วสวยงามมาก แจ่มแมวแจ่มแมวและอันนี้คืออะไรเนี่ยกดรับได้ไหม อ๋ออันนี้เป็นฮีโร่ในตำนานนะครับก็ได้มาเรียบร้อยนะครับทีนี้ตัวละครที่เราได้มาเนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะเนี่ยกดเข้ามาดูตรงฮีโร่นะครับปั๊บนี่เห็นไหม ตัวที่เราได้มาใหม่นะครับจะอยู่ในนี้หมดเลยนี่แล้วก็ตัวสีทองที่ได้มาครับแน่นอนว่าเราต้องมาทำการอัปเกรดตัวสีทองกันหน่อยนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะอัปเกรดใช่ป่ะแล้วก็กดเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่ตรงคำว่าพัฒนาครับเสร็จแล้วมันจะมีให้เรามาทำการอัปเกรดระดับอยู่นี่เลยก็อัพขั้นไปเลยครับ10ขั้นไปนี่ใช้พวกนี้นะครับในการอัพไปเลยนี่เห็นไหมแล้วก็มาอัปเกรดตรงนี้ต่อนี่ครับอัพไป มา มีของเยอะอยู่เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงลักษณะตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันแปลไทยแปลกๆเห็นไหมกดหยุดพักนะครับมันจะเป็นการเพิ่มในส่วนของตรงนี้ฮะความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยมันเพิ่มขึ้นมาให้แล้ว เนี่ยประมาณนี้ครับ โอเคนะแล้วก็มีชีวิตมีอักษรรูนนะครับก็จะเป็นการใส่รูนแหละแต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อกเนาะแล้วก็มีเรื่องราวนะครับตรงนี้เนี่ยเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะได้เจ้านี้มาครับก็เป็นเพชรอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เราก็ต้องอัพอีกดินะครับอีกตัวหนึ่งใช่ป่ะนี่อัพไป10ขั้น นี่แล้วก็อัพไปมันถึง20ไปเลย ปั๊บโอเคเรียบร้อยลักษณะ อ่ะนี่มีอยู่เยอะมีอยู่เยอะเนี่ยอัพไป ยิ่งอัพตัวละครมันก็ยิ่งเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมครับความสามารถขึ้นมาเนี่ย โอ้กระจุยกระจายมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับตรงเรื่องราวตรงนี้นี่มากดรับไว้นะเอาเพชรที่เราได้มาเนี่ยเอาไว้มาเปิดกาชาอะไรอีกทีหนึ่งนะครับต่อมาตรงแกนกลางเนี่ยก็คือให้เรามาทำการอัปเกรดไอ้เจ้านี่ครับผมซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความสามารถเหมือนกันนี่เห็นไหม ความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมานะครับประมาณนี้ส่วนเมนูต่อมาครับงานเนาะกดเข้ามาก็คือจะเป็นภารกิจต่างๆนะครับมีทั้งรายวันแล้วก็รายสัปดาห์นะอันไหนที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับก็กดรับเป็นของรางวัลได้แบบนี้เห็นไหมก็กดรับนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามีด้านบนด้วยให้เรากดเปิดกล่องได้นะครับมากดรับไปก่อนนี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็กดรับแบบนี้นี่โอ้โหได้ของมาเยอะได้เงินมาด้วยว่ะโอเคส่วนนี้ก็เหมือนกันครับกดรับไปเปิดกล่องได้ปะ เปิดกล่องได้1กล่องครับนี่แบบนี้โอ้แจกของเยอะทีเดียวเชียวนะครับต่อมาก็จะเป็นถุงนะครับถุงนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าเรานั่นแหละเนี่ยแบบนี้นะครับผมแค่นั้นนะแล้วก็ส่วนต่อมาครับการผจญภัยอันนี้นะครับนี่กดเข้ามาเลย ก็จะเป็นแบบประมาณว่าให้เรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยเข้ามามาก่อนเนาะนี่ก็จะให้เราไปทำการแบบว่าท้าทายเพื่อที่จะไปหารูนหาอะไรอย่างเงี้ยมานะครับลองดูจัดไปเลยครับจัดด่วนแบบนี้นี่ตามที่ตัวเกมแนะนำแล้วก็จัดไปลุยครับนี่ตัวสีทองผมลงมาแล้วด้วยเรียบร้อยนะ นี่โอเคไหวแล้วป่ะเพื่อนน่าจะไหวอยู่นี่ฮะ จัดไปครับจัดไป มีเร่งความเร็วมากกว่านี้หรือเปล่าวะ น่าจะไม่มีแล้วแหละนะ โอเคสวยงามครับแล้วก็ได้เจ้าตรงนี้มานะโอเคแล้วก็กดเข้ามาที่มาคุยกันเถอะมันจะแนะนำแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเล่นมาก่อนยังไม่เคยเข้ามาเห็นไหมแล้วมันก็จะแนะนำเข้ามาครับแล้วก็เข้ามาที่พัฒนาและในส่วนของตรงอักษรรูนเนี่ยมันก็จะเปิดแล้วนะแล้วก็เอาที่เราได้มาเห็นไหมก็ใส่เข้าไปนะครับเป็นการเปิดใช้งานหน้าตาของรูนก็จะเป็นแบบหน้าตาน่ารักแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะกดไปต่อเลยครับนี่ใส่เข้าไปปึ๊บเป็นช่องรูนแบบนี้เรียบร้อยใส่แล้วเห็นไหมครับมันต้องใช้เจ้าตัวไก่ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็มาใส่รูนอีกทีนะครับ <laughs> ผมก็นึกว่าตัว rune มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ จริงๆมันต้องเป็น rune แบบหน้าตา rune คืออันนี้นะครับแต่ว่าเราต้องมีไอ้ตัวไก่ตัวนี้ด้วยนะมันถึงจะสามารถที่จะใส่ในตัวของ rune เข้ามาได้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ชีวิตก็เปิดแล้วนี่หว่านี่อันนี้อัพได้นี่หว่าก็คือเป็นตัวซ้ำมานะครับไปตรงชีวิตเนี่ยสามารถอัพดาวเพิ่มเติมได้นะจากดาวเดียวเป็น2ดาวแบบนี้ครับนี่มันจะเป็นแบบเข้มๆเห็นปะปรับปรุงหน่อยดิปั๊บเห็นไหมฮะขึ้นมาแล้วแล้วก็ลักษณะจัดไปอันนี้ก็ใส่มันให้เต็มที่ไปเลยนี่เนี่ยโอเคมันมีเยอะอยู่นี่นะครับ ก็อย่าลืมมาใส่ให้กับตัวละครครบๆทุกตัวด้วยแล้วกันนะครับนี่โดยเฉพาะไอ้ตัวพวกที่เป็น สีส้มสีส้มสีทองอันนี้นะครับมันจะได้เก่งขึ้นเนาะ นะครับผมโอเคประมาณนี้นะส่วนอื่นๆนะครับของตัวเกมก็อย่างเช่นอันนี้นะครับลองกดเข้ามาดูเนี่ยเราผ่านด่านไปแล้วแล้วก็สามารถกดรับของรางวัลได้เห็นไหมเนี่ยก็กดรับไปแบบนี้ครับผมมันเป็นของรางวัลที่จะให้เราได้มารับนะครับโอเคนี่กดรับได้อีกแล้วผมเปิดกาชาได้อีกแล้วเนี่ยรู้สึกนะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงหน้านี้นี่ achievement นะครับอย่าลืมมารับด้วยตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ย ได้เพชรได้อะไรมาก็ต้องเยอะนะครับประมาณนี้นะผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับทีนี้เดี๋ยวมาเปิดกาชาอีกสักรอบดีกว่ามา มีเพิ่มแล้วนี่ไง10พอดีผมจะเปิดตู้นี้ดีกว่ามาตู้เลือกเองจัดไป10ครั้งลุยเลยเพื่อนปั๊บโอเคขอสีทองมาหน่อยสิเพื่อน ปั๊บอุ้ยมาแล้วตัวซ้ำชิบหาย <laughs> โอเคฮะมันมีได้ทั้งเป็นตัวละครแล้วก็ได้เศษมาด้วยนะเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวละครมาแล้วใช่ไหมที่เรามีมันก็จะกลายมาเป็นเศษแทนนะครับทุกๆครั้งที่เราเปิดประมาณนั้นนอกจากว่าจะเป็นตัวใหม่ที่เราได้มามันถึงจะเป็นตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เศษที่ได้มาก็คือเอามาอัปเกรดนั่นแหละที่ผมพาอัปเกรดเมื่อกี้อย่างไอตัวหมีเมื่อกี้ใช่ปะที่ผมได้มาในตรงนี้อัพได้แล้วนะนี่มาที่พัฒนาแล้วก็ไอตรงชีวิตเห็นไหมเนี่ยเราได้มาแล้วเนี่ยแล้วก็อัพไป มาอัพดาวขึ้นไปโอ้โหพลังขึ้นมาโคตรเยอะเลยว่ะแล้วก็ลักษณะนิสัยไปดิหยุดพักไปเลยเพื่อน นี่โอ้โหเต็มหมดแล้ว เก่งจัดๆเลยครับนะตอนนี้นะโอเคก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของตัวเกมนี้นะครับยังไงถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยด้วยใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไปก่อนสวัสดีทุกคนครับผม